ก่อนจะถูกฆาตกรรม นายสังชัยเขายังมาของานฉันอยู่เลยค่ะ
เราคงต้องชะลอเรื่องออกกฎหมายนิรโทษกรรมออกไปก่อน ก่อนที่เรื่องทุกอย่างมันจะบานปลายไปกว่านี้
เราปล่อยตัวนักโทษไปแล้ว เราสั่งพักโทษไปแล้ว แล้วจะไปตามพวกเขากลับมายังไงคะ และจะอธิบายกับประชาชนว่ายังไง กลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ความศรัทธาในตัวนายกมันจะลดลงไปอีกนะคะ สิ่งที่ท่านควรทำในตอนนี้ ก็คือนำนโยบายการทำแท้งไซโคพาธมาเสนอสภา ทำให้ประชาชนรู้ว่า ต่อไปนี้ จะไม่มีฆาตกรเกิดขึ้นอีก จะไม่มีใครก่ออาชญากรรมอีก และผู้คนจะได้หยุดมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนแบบนี้สักที
ผมคงต้องใช้เวลาในการพิจารณาให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป